อ้าว ปลาไหลไข่พร้อมได้มือนี่ โอ้ สุดยอดเลยครับ สุดยอดอีกแล้วครับซาลา ต้มอึ่งปะทะต้มปลาไหล กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับนะคลิปนี้มากินต้มเปรตปลาไหลครับต้มเปรตปลาไหลกับต้มอึ่งนะครับนะ ไอ้บ่แม่นต้มอึ่งกับต้มเปรตปลาไหลนะครับ นี่ครับ ต้มอึ่ง ในปลาไหลอีก2ตัวเมื่อคืนไปจับอึ่งมา <laughs> แม่นดอกน้องมันให้มานะครับน้องตือนะก็ขอบคุณน้องตือนะครับที่ให้อึ่งมาแล้วก็ปลาไหลมา อุตส่าห์แบ่งมาให้พี่วุฒิ ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง นี่ครับ ต้มอึ่งว้าว มันน่าฮักมากเลยนะครับนะ ต้มใส่ใบสมงครับใบสมงภาษาอีสานเอ็น อีสาน <laughs> อีสานนั่นแหละใบสมงเนาะ ภาคใต้เอ็นใบชะมวง นะครับ เฮ็ดกับข้าวแล้วบ่ายโมงพอดีต้องไปเฮ็ดงานคิดว่าบ่ได้กินเฮ็ดทิ้งไว้แล้วบ่ได้กิน กลับจากเฮ็ดงานเลิกงานมาจังมากินอีกเทื่อนึง มาครับ ว้าว ปลาไหลไข่พร้อมได้มือนี่ โอ้ สุดยอดเลยครับ สุดยอดอีกแล้วครับซาลา โอ้ยนี่ไข่ปลาไหลเห็นบ่ หลุดแล้ว หลุดแล้วต้มเปื่อยโพด เห็นบ่เจ้าอ่ะ โอ้ย ต้มเปื่อยโพด ยานอึ่งมันบ่เปื่อยนะ มันต้มพร้อมกันทั้งอึ่งปลาไหล วันนี้กลายเป็นปลาไหลเปื่อยโพดได้ป่ะเนี่ย ว่าสิเอาไข่ปลาไหลออกมาอ้างได้ปะ ปลาไหลเปื่อยโพด อึ่งนี่สิไข่บ่ใหญ่คืออึ่งเผานะครับ ไข่อยู่แต่ว่าไข่บ่ใหญ่ แต่ว่าเป็นหยังครับ จับหยัง การที่เราได้กินกับข้าวแซ่บๆของแซ่บๆมันมีความสุขนะครับนะ เมื่อใดกับข้าวบ่ดีเนี่ยโอ้ยน่าบูดน่าบึ้งเลย เมื่อใดกับข้าวถึกใจเนี่ยกินไปยิ้มไป อารมณ์ดีแล้วไป ปลาไหลมันตัวน้อยโพดผมยันบ่อิ่ม ผมเลยอึ้งใส่น้ำ อึ้งหน่อย ตัวละคำไปเลย เกือบสมักน้ำแกง ปลาไหลก็แซ่บ อึ่งก็แซ่บ เบิ่งว่าที่ใครบ่ แซ่บแซ่บ ปลาไหลยังสู้อึ่งบ่ได้ครับเนี่ย มื้อนี้ จักไข่มันหรือว่าขี้มันใหญ่อีหลี เป็นขี้มันครับไอ้พวกมันกินแมงเม่าเนาะ เขากินแต่ตับมัน อยู่บ้านไข่นะครับ อุจจาระมัน แมงเม่าท่านเต็มท้องอยู่ นี่ ต้มอึ่งปะทะต้มปลาไหล ต้องเอาพุงออก มีคนมาเขาบอกกินดอกอึ่งนี่นะครับ แม่นครับส่วนมากเขาบอกกินดอกอึ่งนี่นะเขากินอึ่งเผาเนาะ แต่อยู่นี่บ่มีนะครับภาคใต้บ่มีนี่อึ่งเผามีแต่อึ่งแบบนี้ครับ นี่ มาครับ ว้าว โอ้ตัวนี้กับไข่กันครับ เดี๋ยว มา ตัวนี้กับไข่ครับ ได้ปลาไหลไข่ทั้งสองตัวเลย โอ้ นี่ เห็นไหมครับนี่คือไข่ปลาไหลนะ สุดยอดมากเลยซาร่า นี่แหละของแซ่บ เนี่ยของแซ่บ สุดยอด ต้มปลาไหลก็อยาก ต้มอึ่งก็อยากเฮ้ย เนื้อปลาไหลมันหวานๆเนาะ ไข่ปลาไหล น้องตือจับอึ่งมาให้2กระสอบ ประมาณ100ตัวเลยโอ้ยจะกินเบิร์ดว่ะ ก็เลยไปแบ่งข้างๆบ้านก็ได้ แบ่งเพิ่นกินเนี่ย แบ่งเพิ่นกระสอบหนึ่งผมเอามากระสอบหนึ่ง เพราะว่ามันก็โอเคนะครับรสชาติมันก็ แซ่บคืออึ่งธรรมดานี่แหละ แต่เขาบอกกินเพราะมันเป็นยางไง มันเหนียว เลือดปลาไหล ว้าย แซ่บคักแซ่บเนี่ย เนี่ยปลาไหลก็แซ่บ อึ่งก็แซ่บ เอาละครับ คลิปนี้ก็ต้องจบไว้แค่นี้กันครับขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากแถมมีขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับ ยังพบไม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ